ส่งครับ
อืมนี่นะเห็นปะ
เปิดมุมมองครับ
เหมือนโอหุรัตสำเพ็ง ประตูน้ำ
แล้วเราก็มาให้จนได้
อ้าวมาอยู่ที่ไหนอะ
ตลาดอะไร
ตลาดชื่อว่าเฮฮาชิ ภาษาอังกฤษก็คือ Lotus Pond หรือสระบัว ตลาดสระบัว อยู่ทางตอนเหนือของเชียงอยู่ทางตอนเหนือ ใกล้ๆกับ North Railway Station
เกงใน5 หยวนครับ
กางเกงใน5 หยวนขายเลยป้าหนิงตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่วะ
มีหลายร้านนะ
มือสองหรือเปล่า
25เหมือน 20 25เหมือนกัน ทางออนไลน์ มีตั้งแต่
อืม
ตัวละ39เสื้อนะ
ไม่ใช่เหรอ
ตัวละ 39 3ตัว
อืม
กางเกงยืดๆจะเอาไหม
100
ร้อยแล100 หยวน เอา100 หยวนก็แพงดิ
ตลาด Lotus Pond Market เนี่ยเขาว่านะเป็นตลาดขายส่งที่ใหญ่ที่สุดในตะวันตกเฉียงใต้ของจีน เปิดตอน 9 โมงถึง 5 โมงเย็น นั่งสาย 9957 หรือ 73 แล้ว
ให้ลงสถานีชื่อว่า ถนนเลนนินนอร์ทอะไรสักอย่างหนึ่ง เข้าไปข้างในนะ มึงอยากเข้าห้องน้ำ
อ๋อ เป็นตลาดเสื้อ
กางเกง50 หยวน 55 250 แผนที่
อากาศตอนนี้ประมาณ20เย็นสบาย
เก็บภาพบรรยากาศของตลาดมาให้ดูนะ ส่วนใครเป็นคนที่ซื้อของเก่งต่อราคาเก่งดูของเก่งก็คงจะ happy happy แหละ
โอ้โห
เราก็ไม่เคยมานะคะคุณผู้ชม เรามาเปิดให้คุณเห็นว่ามันมีขายอะไร
อืม
เสื้อยามไอ้เสื้อคนโบ
ดูมีรองเท้าแตะไปดูรองเท้าแตะเลย น่ารักน่ารัก
5 บาท
5 หยวน
45 บาท 45 บาท แต่ดีขึ้นวุ้นบางนะ
อืม
นี่รองเท้า12 หยวน 10 หยวน
它要多少钱？
เมื่อกี้ไปถามไอ้ตุ๊กตาหมีที่เมื่อวานเราไปถนนกว้างตอกแคบคนกว้างที่ซื้อกระเป๋าอ่ะมัน 5.5ที่นี่บอก
อืม อืม
กระเป๋า
ว่าที่นี่ขาย10อ่ะคุณจะเอาก็ได้8แต่คือ
อืมคุณต้องต่อ
คุณต้องต่อไปอีก
ต่อเยอะๆเออถ้าไม่รู้ราคาเราก็โอ้มันถูกอะไรอย่างเงี้ยเพราะข้างนอกมันขาย20-30
อืม
หยวนนะ
ก็ขายหมวกข้างบนก็ขายบอกเครื่องรางของขลังเป็นพวกรูปประคำ มาในซอยก็เจอร้านรองเท้า โอ้มีขายเยอะเกงในตัวละ5 หยวน นี่เจออ่ะเจออีกแล้วล่ะ
เออนี่ไง
ไปดูประสบการณ์การซื้อของพวกเรา เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยนะซื้อของไม่เป็นไปดูจ้าร้านแรกที่เราซื้อคือร้านนี้ ราคาแพงกว่าคุณภาพด้อยกว่า แล้วไปเจออีกร้านที่สองก่อนจะกลับ การซื้อกระเป๋านะเนื่องจากกระเป๋าเราพัง อันนี้ไม่ได้ดราม่านะตอนที่เราซื้อเราเห็นร้านมันเป็นยี่ห้ออย่างนี้ แล้วก็ใบเล็ก
กระเป๋าไปเล็ก
เราถามว่าเอาใบใหญ่26 นิ้วที่เราบอกขนาดเนี้ยมันก็ต่อรองมันบอกใช่จะโอเคต่อรองเหลือ160มันบอกว่าไม่มีที่หน้าร้านมันกำลังให้คนเข้าไปเอานะเอาแน่นะบอกโอเคไอ้ใบนี้นะโอเคพอมาให้เราเราก็เอ๊ะทำไมไม่มีตานี่เราก็เฉยๆเนาะเราก็คิดว่าไม่มีอะไรเราก็ซื้ออ่ะ160ก็160แล้วก็เดินเดินกลับจะมาที่ท่ารถ เจออีกร้านนึงก็เลยเข้าไปถามจะซื้อกระเป๋าเป้ ก็เจอเขาบอกนี่คุณดูนะของฉันนะ รู้ไหมว่าใบนี้เท่าไหร่ มีตานี่เนี่ย130 หยวน แล้วเขาบอกว่าเวลาคุณดูเนี่ยนี่เห็นไหมเป็นซิป2 ชั้นนะเห็นปะ เนี่ยซิป2 อัน2 แถว ในขณะที่อันนี้เป็นวิบอกเพื่อให้รู้นะเวลาซื้อเราก็ไม่เคยซื้อเราก็ไม่รู้เหมือนกัน พังแล้วเนี่ยอันนี้เป็นแค่ชั้นเดียวเห็นปะ
แพงกว่าด้วย
แพงกว่าด้วย160อันนี้135
โดน
ก็คือเขาตอนเข้ามาส่งอ่ะเราก็เอ๊ะเราไม่มีป้ายนี้หรือว่าเราจำผิดเราก็เหนื่อยๆเราก็ไม่ได้เอะใจ แต่ทีนี้บอกว่าพอเราตกลงราคาแล้วบอกไม่มีของหน้าร้านนะ ราคานี้นะเราก็ตามนี้ช่างมันเถอะ เหล็กไม่เหมือนกันด้วย
อ่า
อันนี้เหล็กบาง
อืม
นี่เหล็กบางกว่า
อืม
นี่เหล็กไม่เหมือนกันแต่ช่างมันเถอะซื้อมาแล้วเฉลี่ยก็นั่นแหละ
อืม ถัวๆกันไป
ตัวถูกกันไปให้รู้
ซื้อคนจีนก็
อย่าว่าคนจีนเลย คนไทยก็เหมือนกันแหละ
คนไทยอย่างนี้แหละ
เออ
คนจีนต้องทำกัน
คนเอเชียแหละ อย่างว่าเรามาตลาดเขาเนอะเนี่ย ซิปมันจะมีสองชั้น แต่ถ้าเป็นซิปตัวนี้จะเป็นชั้นเดียว แต่ถ้าเกิดซิปตรงเนี้ยจะเป็นสองชั้น นั่นก็อาจจะเป็นของปลอมก๊อปเกรด A ก็ได้ อันนี้อาจจะเป็นก๊อปเกรด C ใครจะไปรู้ แต่ทั้งหมด อันเนี้ยซื้อมา <laughs> ไม่ค่อยดี160อันนี้130นั่นแหละจะจบการรีวิวของ
กด <laughs> ถูกใจกระเป๋าฮะ ก็มาซื้อตรงร้านเนี้ย ใช้ได้ ราคาไม่แพง
จากการสำรวจตลาด Lotus Pond Market ในความเห็นสามเฒ่าพาเที่ยวนะ ที่เนี่ยพื้นที่ใหญ่มาก มีร้านค้าเพียบ มีตั้งแต่แบบอยู่ริมถนน แผงลอยข้างถนน ในตอกซอยก็ยังมี หรืออยู่ในอาคาร ขายของตั้งแต่แบบของที่ระลึก เสื้อผ้า เครื่องนุ่มห่ม ของแต่งบ้าน รองเท้า กระเป๋า ของเล่น แม้กระทั่งเครื่องรางของขลังก็ยังมี หมวกเหมือกเนี่ยเพียบไปหมดเลย มันก็เหมือนคล้ายๆประตูน้ำบ้านเราแหละ ร้านค้าแบบนี้จะเหมาะสำหรับคนที่จะซื้อมาไปขายต่ออะไรเงี้ย แล้วก็ต้องเป็นคนที่ดูคุณภาพของสินค้าเก่งไม่ใช่เหมือนพวกเรา แล้วก็ต้องต่อรองราคาด้วยนะ เอาล่ะ ใครอยากไปก็ลองไปดูกันนะจ๊ะ